ได้ยินว่าย้ายมาอุดรแล้วเนาะ ย้ายมาอุดรแล้ว <coughs> ช่วงอยู่สกลทันหลวงปู่แบนหรือเปล่าไม่รู้ เคยทันเคยกราบท่านหรือเปล่าไม่รู้ เคยอยู่สกล ทันกราบอยู่มั้ง สมัยหลวงปู่แบนมีชีวิต <coughs> ตอน <coughs> หาสถานที่ จำพรรษา ตอนที่หลวงตาท่านอนุญาตบวช มาตระเวนหาที่อยู่ ก็ไปดูหลายวัด แถบนี้ก็ได้ไปดูแถบนั้นก็ได้ไปดู ไป เข้าไปสนทนา กับ สนทนากับครูบาอาจารย์ ที่นั่นบ้างที่นี่บ้างเพื่อที่จะเลือก พอไปถึงวัดดอยก็เลย ไม่เคยได้สนทนากับท่านมาก่อนไม่เคยเลย แต่ก็รู้จักวัดดอยนานแล้วล่ะ แต่ก็ไม่เคยเข้าไปกราบสนทนาเป็นการเฉพาะ พอไปถึงวัดดอย <coughs> ก็พอใจในสถานที่ แล้วก็พอใจในครูบาอาจารย์ถือโอกาสกราบขอ บวชแล้วจะมาขอจำพรรษาที่นี่ ท่านก็ จากที่ไม่เคยคุยไม่เคยสนทนาไม่เคยเห็นนะไม่เคยพูดคุยกัน ท่านก็ ถือโอกาส เดิมทีท่านก็ยังไม่ใช่จะรับซะทีเดียวนะ ท่านก็ถามว่าไปดูที่นู่นแล้วยัง ลองไปดูที่นู่นที่นี่แล้วยังอะไรท่านก็ไม่ได้บอกว่าที่ไหน ก็เลยกลับเรียนท่านเพราะเราไปมาหมดแล้ว ก่อนหน้านู้นก็ไปมาแล้ว เรียกว่าครูบาอาจารย์อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ไป บุกเข้าไป กราบไปดู เอาทั้งสถานที่ เอาทั้ง ครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นที่ที่เคยไปแล้วก็ ไม่เลือกละ ก็ไป แต่ที่ที่แม้เคยไปแล้วแต่ก็ยังไปดูอีกสักครั้งหนึ่ง ก็พยายามเอาองค์ที่เกี่ยวโยงกับหลวงตา <coughs> เพราะว่าการขอบวชนี่ขอกับหลวงตามหาบัว เพราะฉะนั้นสถานที่ก็พยายาม หรือครูบาอาจารย์ก็พยายามดูที่เกี่ยวโยงกับท่านก็ไป นี่พอไปพบหลวงปู่แบน จากที่ไม่เคย คุยไม่เคยสนทนากันเลย ท่านก็ ด้วยเหตุผลว่าได้ไปมาทั่วแล้วไปมาทั่วอีสานแล้ว ก็เลือกที่นี่แหละท่านก็เลย ยอมในเหตุผลนี้ ทีแรกท่านก็ว่าไปดูที่นู่นแล้วยังไปดูที่ไหนที่ไหนบ้างแล้วยังไปดูที่อื่นก่อนก็ได้นะ ท่านไม่ได้ผูกมัด แล้วก็ อะไรว่าไปมาทั่วอีสานแล้ว เพราะว่าอย่างนั้นท่านก็เลยรับ พอบทรับนี่จากเดิม เพิ่งพบกันเนี่ยท่านพูดคุยด้วยเนี่ยเหมือนกับรู้จักมานาน เหมือนกับท่านรู้จักมานาน ท่านพูดว่า อยู่ทางโลกก็มีความสามารถท่านว่านะ ก็เพิ่งรู้จักกันท่านว่าอยู่ทางโลกก็มีความสามารถ มา ทาง ธรรมก็มีความสามารถท่านพูดก็เป็นสิ่งที่ไม่ลืม ที่ไม่ลืมได้กราบท่านทีแรก ไปขอบวช เองนะยังไม่ได้ ไปหลวงพ่อนี่ไปด้วยกัน แต่ยังไม่ได้ขอหลวงพ่อยังไม่ได้คิดจะลาออกอะไร ตั้งใจ ขอเองหลวงตาอนุญาตเอง ขอหาที่จำพรรษา พอไปถึงหลังจากที่ท่านพูดแล้วนี่อ้าวไม่รู้จักกันเลยทำไมมาพูดว่ามีความสามารถอะไรยังไง ก็แปลกอยู่ แล้วท่านก็เริ่มลุกมาคราวนี้ คนนี้เป็นใครคนนี้เป็นอะไรกับคนที่ขอบวชเนี่ยท่านถามโยมแม่ละโยมแม่ส่วนใหญ่เป็นผู้สนทนา แต่เราไม่ค่อยสนทนากับท่าน ทั้ง ตัวเองทั้งหลวงพ่อก็ไม่ได้สนทนาตอนนั้น ไปขอผู้เดียว อันนี้ท่านเริ่มลุกมาคนนี้เป็นใคร โยมแม่ก็ว่าเป็นพ่อของคนที่จะบวช เพราะว่างั้นเพราะว่าอย่างนี้หลวงปู่แบนก็เลย อ้าวเป็นพ่อทำไมไม่บวชซะพร้อมกันกับลูกวะนั่นนะหลวงปู่แบน พูดแค่นี้ก็ยัง น้ำหนักก็มีแล้วล่ะเพราะท่านไม่ได้เป็นคนพูด อะไรก็เรียกไม่ได้เป็นพูด ไม่ได้เป็นนักพูดที่จะพูดเพ้อไปอะไรท่านไม่ใช่อย่างนั้นท่านเป็นผู้พูดด้วยเหตุด้วยผลทุกอย่าง พูดอย่าง ผู้ไตร่ตรองผู้ใคร่ครวญลักษณะของหลวงปู่แบนท่านไม่ได้เป็นคนพูดอะไรภาษาอีสานว่าอะไร มาลำมาลอยอย่างเงี้ยหรือเปล่า ไม่รู้ใช่ภาษาอีสานหรือเปล่า คือไม่ได้เป็นคนพูดอย่างนั้นพูดอะไรก็พูดด้วยความคิดอ่านอย่างละเอียดละออนี่ลักษณะของหลวงปู่แบน พอพูดอย่างนี้แล้วยังไม่พอท่านยังบอกยังชี้ไปถึงคุณหมอคนหนึ่ง นั่งอยู่ คุณหมอเคยบวชแล้วยัง คุณหมอ บอกว่ายังไม่เคยบวชครับ นึกว่าพอยังไม่เคยบวชท่านก็จะชวนบวชมาไหมไม่ คุณหมออย่าเพิ่งบวชนะอ้าวว่าหลวงปู่แบนคุณหมออย่าเพิ่งบวชนะอยู่สร้าง บารมีไปก่อน แล้วท่านก็หันมาชี้ทางนี้ ทางนี้ อันนี้นี่ อะไร จะสุก เหมือนถ้าเป็นผลไม้ก็จะสุกไปหน้าท่านว่า นี่แหละอย่างนี้คือมาบวชอันนี้ต้องมาบวช อันนั้น คุณหมอสร้างบารมีไปก่อนนะว่างั้นเอ๊ะท่านพูดแบบนี้นี่แหละเลยเป็นเหตุให้ กลับมาจากวัดดอยเนี่ย ตอนที่พูดอย่างนี้แล้วก็ยังไม่ได้ว่ารับปากกันนะยังไม่ได้รับปากท่านท่านยังพูดต่ออีกแล้วทำงานอยู่ที่ไหนล่ะ ท่านเป็นอาจารย์ อยู่ที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ท่านพูดต่อนะหลวงปู่แบน มาบวชรามคำแหงก็ยังเป็นรามคำแหง ต่อไป ก็คือความหมายคือแม้เราออกมาแล้วรามคำแหงก็ยังเป็นรามคำแหงอยู่ไม่ได้จะทำให้รามคำแหง ดีขึ้นหรือแย่ลงอะไรก็เถอะก็ยังจะเป็นไปอยู่อย่างนั้นอันนี้เรามาอธิบายเองนะท่านพูดสั้นๆเรามาแล้วรามคำแหงก็ยังเป็นรามคำแหงต่อไป เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆว่าไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปกังวลแม้มีการมีงานอะไรที่เกี่ยวพันกับเรา มันไม่กระทบกับรามคำแหงหรอกนี่ความหมายอย่างนั้นอันนี้ เพราะนั้นพอลงมา กรุงเทพอันนี้ เลยได้คุย ปรึกษาปรารภกันจริงจังล่ะคราวนี้ว่า ถ้าอย่างนี้นี่ จะอยู่กันอยู่ต่อไปเหรอเพื่อนเถอะขอบวชผู้เดียว พอลงมากรุงเทพจากคำหลวงปู่แบนก็เลย บวชซะด้วยกันนี่แหละ นั่นแหละนี่คือสาเหตุแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะบวชแล้วจะมาอยู่ด้วยกันนะอันนี้เป็นความตั้งใจตั้งแต่ต้นมาเลย เพราะเราตั้งใจที่จะบวชแต่เพียงลำพังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่เคยคิด จะพลุงพลังไม่เคยคิดจะเอาใครไป แม้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างประพฤติปฏิบัติ เพราะนั้นเลยอยู่กันคนละที่ หลวงพ่อท่านก็เลยไปอยู่วัดก็เป็นวัดของเกี่ยวกับหลวงตาอีก ท่านตั้งใจเลือกเนี่ยเมื่อลูกอยู่ สกลอำเภอโคกศรีสุพรรณท่านก็หาดู เนี่ยอำเภออะไรนะหลวงพ่อสว่าง ท่านก็เลยไปอยู่ ในวัดป่าบ้านใต้ซึ่งเป็นวัดหลวงอาจารย์สุพัฒน์ เป็นลูกศิษย์ของหลวงตาเป็นพระที่หลวงตาก็เมตตามากท่านอาจารย์สุพัฒน์ ท่านก็เป็นหนึ่งในพระที่ท่าน อะไรเครื่องบิน สมัยนั้นเครื่องบินอะไร เดินอากาศไทยสมัยนั้นนะ ก็คือการบินไทยนั่นแหละ ก็ตก นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งรู้สึกจะเป็นพระ ผู้พรรษาน้อยสุด หลวง พ่อก็ได้ไปจำพรรษาที่นั่น ไปจำพรรษาที่ วัดนี้โดยเหตุที่ว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาเพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติอะไรต่ออะไรก็ยังเกี่ยวพันกับหลวงตาคือเราเนี่ยไม่ทิ้งห่างหลวงตา เพราะว่า ครอบครัวของเราเกี่ยวข้องโดยตรงมีองค์หลวงตาเนี่ยเป็นหลักจิตหลักใจมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะฉะนั้นแม้อยู่ที่อื่นก็ไม่เคยจิตใจไม่เคยเหินห่าง แม้จะอาศัยสถานที่ก็ไม่ไปเที่ยวหาสถานที่ไหนที่ ไม่โยงใยถึงหลวงตาเพราะเราต้องการที่จะได้ อะไร บรรยากาศที่ท่านดูแลอยู่บรรยากาศที่ท่าน เข้าไปกำกับดูแลเพราะเป็นวัดที่อยู่ในความดูแลของท่าน ก็คิดว่าจะต้อง เคารพเทิดทูนท่านสอนอะไรบอกอะไรก็ตามต้องเดินตามเส้นทางนั้นไม่ไปอย่างอื่นเพราะนั้นจึงได้ เอาตัวเองเข้าผูกพันไว้ไม่เที่ยวเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ไปสุ่มสี่สุ่มห้าต้องเอาตัวเองผูกพันไว้กับ วัดที่เกี่ยวโยงกับหลวงตาอันนี้ก็คือความตั้งใจ ก็ต่างคนต่างอยู่คนละที่ ไม่ได้ว่าจะมาอยู่ด้วยกัน ที่จะได้อยู่ด้วยกัน ก็เกี่ยวกับงานหลวงตา แต่ก็ไม่ใช่เป็นการมาอยู่จำพรรษาด้วยกันมาพบกันเป็นครั้งเป็นคราว ท่านก็ต้องอยู่คอยตั้งคอยฟัง ว่ามีธุระจะต้องไปยังไงเพราะเราไปทำหน้าที่การงานอะไรก็ มักจะถูกกล่าวหา เป็นพระ อะไรอายุพรรษาน้อยเป็นพระใจร้อนใจเร็วอะไรอย่างเงี้ย นี่หลวงพ่อเราก็อายุเท่ากับครูบาอาจารย์อายุดีไม่ดีแก่กว่า นั่นนะ ท่านอายุ อานามก็ แก่กว่าหลวงปู่ณรงค์เราอย่างนี้ แก่กว่าหลวงปู่คลาดอย่างนี้หลวงพ่อ ก็คืออายุนะอายุ เพราะฉะนั้น จะมาว่าเราเป็น วัยรุ่นใจร้อนนี่ก็เป็นไปไม่ได้เพราะเรามี ท่านผู้ที่ มีอายุผ่านโลกมา มีประสบการณ์ความรู้ทางโลกมา ซึ่งหลายเรื่อง เป็นเรื่องที่ต้องไปเกี่ยวข้องไปพูดโดยยกเหตุผลทางโลกทางวิชาการมาก็ท่านเป็นถึงครูบาอาจารย์ มีความรู้มากมายแต่เรายังไม่รู้เท่าท่านเลยท่านก็อยู่ด้วยฟังด้วยถ้าเราพูดผิดอะไรไปท่านก็จะต้องทักท้วงบอกกล่าวหรือเตือน เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นไปโดยความใจร้อนใจเร็ว ไม่ได้เป็นไปโดยพูดเอาแต่ใจแต่เป็นการพูดประกอบด้วยเหตุด้วยผลทางโลก ส่วนทางธรรมในหลวงตาอยู่แล้ว เราทำงานหลวงตาเราไม่ได้ไปพูดเกินเลย ไปกว่าถ้อยคำที่หลวงตาให้แนวทางมาเพราะฉะนั้นงานการ จะหนักหรือจะเบาก็ตามไม่ใช่เป็น งานการที่หนักตามใจเราหรือเบาตามใจเรา หรือช้าตามใจเรา หรือไวตามใจเราไม่มี หลายงานเป็นงานที่เราทำเราคิดว่าเราช้าไป ปรากฏว่าหลวงตาว่าพอดีนะบางงานเราคิดว่าเราเร็วไปปรากฏท่านว่าทำไมช้านัก ทำไมยังทำอะไรกันอยู่ไม่คิดไม่อ่านเลยเหลือเรื่องนี้ นะมีแต่ขอนซุงกันเหลืออะไรอย่างนี้นี่ก็มี หรือบางงานเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไม่กล้าไม่อยากจะไปคิดว่ากลัวจะไม่เหมาะกลัวจะกระทบกระเทือนต่อภาพ ลักษณ์ของความเป็นพระกรรมฐานท่านกลับว่าไงรู้ไหม ฮะมีแต่เต่าหัวหดอยู่ในกระดองเหรอนะ พระกรรมฐานไปไหนกันหมดนะมีแต่ประเภทเต่าหัวหดเหรอไหนใครเป็นเจ้าของทรัพย์ใครเป็นเจ้าของศาสนาอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นก็ต้องออก ท่านเป็นผู้ กำกับเป็นผู้ ฉุดลากดึงผลักไสไปแล้วแต่ที่จะให้ เราปฏิบัติตามนั้น การงานของท่านโดยตรงเราจะทำตามใจเราไม่ได้จะทำตามอำเภอใจของเรา คิด อย่างนั้นคิดอย่างนี้ตามใจเราไม่ได้ท่านเป็นผู้กำกับอยู่ท่านเป็นผู้สั่งการเพราะงั้นเถอะเพราะนั้นเวลาที่ท่านออกเกี่ยวข้องกับโลกท่านจึงพูดว่าให้ฟังผู้นำนะ เรานี่แหละเป็นผู้นำเนี่ยหลวงตาท่านพูด เนี่ย เพราะฉะนั้นให้ฟังผู้นำจงฟังเสียงผู้นำผู้นำไม่ได้นำแบบเอากิเลสออกหน้า นำด้วยความพอนำด้วยความอิ่มพอนำด้วยความเมตตาสงสาร เพราะนั้นท่านพูดถึงขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้เดินตามผู้นำซึ่งท่านมีธรรม ครองใจอยู่แล้วทำไมเราจะไปเอาความคิดความอ่านของเราเราไม่ทำอะไรก็ต้องคอยเงี่ยหูคอยหันมาดูว่าถูกต้องหรือเปล่าทำอย่างนี้พอดีไหม เนี่ยถ้าเป็นหมานะถ้าเปรียบตัวเองเป็นหมาก่อนเนี่ยต้องหันมาดูเจ้าของนะเนี่ยที่เห่านี่เป็นยังไงวะเนี่ยถ้าเจ้าของเห่าแล้วเจ้าของไม่ดุเลยเนี่ยมันก็เป็นอย่างไอ้ปิ๊ดปีเราเนี่ยเห็นไหม เจอหน้าใครก็เห่าไปทั่วนะมันก็ต้องมีทำท่าถือไม้เรียวกำลาบไว้บ้างนั่นแหละใครพอแล้วพอดีพองามแล้ว เห่าเกินไปมันก็ไม่ใช่ ไม่เห่าซะเลยไม่มีความเป็น เจ้าของดูแลอารามเขตเลยก็ไม่ใช่นะ ปิดปีมันมีชื่อของมันนะ อะไรนะ หลวงอะไรนะ หลวงอะไร หลวงอะไรนะนิลการนะ หลวงนิลการอารามเขตเหรอ บริบาลอารามเขตเห็นไหม นิลการก็มันดำนะนี่มันดำเนี่ยนิลการเนี่ยแปลว่าดำทั้งนั้นแหละกาฬสินธุ์เนี่ยคำว่ากาละเนี่ยดินนะแปลว่าดำนะนินก็เหมือนกัน สีนินคือสีดำ นิลการบริบาลอะไร บริบาลอารามเขตเห็นไหมรู้ป่ะมันเป็นคนหลวงนะจะได้รู้จักมันไว้ <laughs> นี่แหละ โยมแม่เนี่ย ตั้งชื่อนี่ตั้งชื่อเอง หลวงตาท่านไปบิณฑบาตนะท่านเดินออกหน้าศาลาบิณฑบาตท่านเดินก็มาถามเลยเราเป็นเด็กนั่งไหว้ท่านอยู่หน้าศาลานั่ง ท่านเดินเข้ามาหาเลย ท่านบอกว่าชื่อรัฐวีเนี่ย ใครตั้งให้ ก็บอกว่าคุณแม่ครับคุณแม่ครับ คุณแม่รู้บาลีด้วยเหรอท่านว่านะคุณแม่รู้ภาษาบาลีด้วยเหรอ เราก็ว่าเอ๊ะแม่ก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้นนี่ท่านพูดท่านมาถามโดยเฉพาะเลยเนี่ยเดินบิณฑบาตปกติท่านจะพูดกับใคร หลวงตาเนี่ยตั้งแต่ยังเป็นเด็ก มากราบ มาถือศีลแปดเข้าไปในครัวไปเข็นอาหารช่วยยกอาหารขึ้นศาลาพอท่านกลับมาก็เช็ดเท้าท่านมีผ้าเช็ดตัวประจำตัว ไว้ทำไม่มีใครสอนนะทำมาเองตั้งแต่อยู่ม.5 นั่นแหละ ก็ได้ทำเพราะนั้นท่านก็มาถามชื่ออะไร ชื่อนี้ใครตั้งความหมายนั่นแหละ นี่เพราะนั้นความเกี่ยวโยงกับหลวงตาเรื่องเราเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่ไม่ลืม เราก็เอาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คอยเตือนอยู่ตัวเองอยู่ตลอดเพราะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแม้จะออกวิเวกแม้จะอะไรไม่เคยจิตใจเนี่ยไม่เคยห่างเหินจากหลวงตา ไม่เคยห่างเหินตอนที่ออกจากวัดดอยไปอยู่นู้นไกลเนี่ยถึงดินแดนชายทะเลนู่นน่ะ เนี่ยไปอยู่บนเขา ว่าโอ้เรามาห่างไกลหลวงตาแล้ว คราวนี้เราไกลท่านแล้วนะนี่อยู่ไกลจนถึงนู่นเลย คราวนี้ล่ะ พอคิดอย่างนี้ปรากฏว่าไงรู้ไหม ไปถึงวันนี้ไปถึงวันนี้ช่วงบ่าย ไปถึงที่ว่าเนี่ยห่างไกลหลายจังหวัดนะพอไปถึงปรากฏว่าโยม เป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลุยเป็นโยมอุปถากหลวงปู่หลุยรีบเข้ามาที่วัด บอกว่าโอ้ยดีใจที่สุดไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย อ้าวเรายังของเรายังอะไรบริขารเรายังวางอยู่ยังไม่ทันจะแกะเลย โยมเขาเข้ามาเขาบอกว่าดีใจที่สุดเลย วันที่เราของไปถึงบริขารยังไม่ได้แกะเลยโยมเขาเข้ามาโยมอุปถากหลวงปู่หลุย บอกว่าหลวงตามหาบัวมา ไม่ได้นิมนต์ท่านเลยอยู่ๆท่านก็มาเองว่างั้นเถอะเนี่ยอยู่บนเขาริมชายทะเลขนาดนั้น ไปถึง มาถึง หลวงตามหาบัวท่านมาไม่ได้นิมนต์ท่านเลยอยู่ๆท่านมาเองท่านบอกไหนใครเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลุยเราจะมาดูเนี่ยท่านเอาเหตุนี้ นั่นแหละเนี่ยเพิ่งมาเดี๋ยวเนี่ยเพิ่งกลับเดี๋ยวเนี่ยพอหลวงตากลับก็โยมก็รีบมาที่นี่เลย เราฟังเราเฮ้ยเราเพิ่งคิดนี่คราวนี้เรามาไกลหลวงตาแล้วนะเนี่ยเรามาไกลถึงขนาดนี้เราไม่ได้อยู่สกลไม่ได้อยู่อุดรตอนอยู่สกลเนี่ยท่านยังมาเยี่ยมเราถึงวัดยังมาถามไทย ไหนไหนเณรกอไผ่ท่านว่าท่านจำได้ว่าเราเป็นเด็กเนี่ยจริงๆเป็นพระแล้วท่านก็ทำท่าลืมบ้างตาม อุบายของผู้มีธรรมอุบายของจอมปราชญ์จะมาทำท่าจำเลยว่าเป็นพระใหม่ไม่อยู่เนี่ยมันก็กระไรทำท่า หลงหลงลืมลืมไปบ้างพอความสวยงามของครูบาอาจารย์ผู้เป็นจอมปราชญ์ ท่านก็ถามถึงคราวนี้เราห่างไกลท่านแล้วไปถึงนู่นพ้นทะเลนู่นปรากฏว่าถึงเดี๋ยวนี้ <laughs> โยมมาบอกเดี๋ยวนี้หลวงตาเพิ่งไปเดี๋ยวนี้เหมือนกันลองคิดดูโอ้คิดเลยเฮ้ยเราไม่ห่างท่านนะเนี่ย <laughs> เรามาถึงขนาดนี้ท่านก็ยังตามมาจนถึงขนาดนี้เพราะนั้นอย่าไปทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้นะมีครูบาอาจารย์คอยดูอยู่นะเนี่ยเตือนตัวเองนั่นแหละเพราะนั้นไปอยู่ที่นั่นด้วยความตั้งใจทั้งตั้งใจจะเดินจงกรมภาวนาอย่างเดียวไม่คิดจะอ่านหนังสือหนังหาเลยนะถือว่าเราศึกษาธรรมะมาพอประมาณจะลุยปฏิบัติเท่านั้นจะเดินจงกรมเนี่ยพอดี โยมแม่ก็มาเยี่ยมในกลางพรรษาไม่ใช่มาต้นพรรษาถือหนังสือประวัติหลวงปู่ทวดมาปรากฏในประวัติเนี่ยเลยไม่เคยรู้จักเลยว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านมีประวัติอย่างไรอันนี้ปรากฏว่าไปอ่านดูกลางวันท่านอ่านหนังสือกลางคืนท่านเดินจงกรมภาวนา อะไรอย่างนี้เอ๊ะ หลวงปู่ทวดก็เป็นพระที่เราเคารพมาตั้งแต่เกิดนะตั้งแต่เกิดแต่พ่อแม่ของเราครอบครัวของเราเคารพหลวงปู่ทวดมาตั้งแต่เกิด นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราถือเอาท่านเป็นครูบาอาจารย์มาตั้งแต่เราเป็นเกิดเลยว่างั้นเถอะ นะ ท่านกลางวันยังท่องหนังสือเลยเอ้าในชีวิตของเราก็มีสิ่งที่ควรจะท่องอันเดียวกันนั่นแหละคือปาฏิโมกข์เพราะนั้นก็เลยเริ่มท่องตั้งแต่นั้นทำให้ได้ปาฏิโมกข์ภายใน15วัน นั่นแหละคือสถานที่นี้ ก็เป็นที่ที่ประทับใจ ทุกวันนี้ใครอยู่แล้ว ใครพระอะไรที่เพิ่งมาเยี่ยมบ้านอาจารย์วิโรจน์เนี่ยฮะ นั่นแหละท่านไปอยู่ที่นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละเห็นไหมอยู่ใกล้พ้นทะเลกระดาษนั้นหลวงตาท่านยังไปลองคิดดูแล้วกันแล้วไปโดยที่เขาไม่นิมนต์นะยิ่งกี่ชั้นเพราะงั้นเนี่ยท่านเป็นอย่างนี้หลายครั้งนะหลวงตาอันนี้ยกตัวอย่างแค่ที่เดียวไม่ได้ยกตัวอย่างตอนที่อยู่ในวัดเนี่ยยังอยู่โรงน้ำร้อนเนี่ยนะ ตอนที่ท่านเริ่มที่จะเงินไม่เข้าคลังหลวงเริ่มจะมีปัญหาเริ่มอะไรเนี่ยเราก็ต้องอุตส่าห์มาทุกเย็นเลยนะ จำพรรษาอยู่องค์เดียว ต้องแอบมาแอบมาฟังที่โรงน้ำร้อนมาเพื่อจะมาจับว่าหลวงตาท่านดูมีแง่มีมุมบางอย่าง น่าจะมีเรื่องใหญ่อะไรบางอย่างเพราะนั้นก็เลยมาอยู่ที่โรงน้ำร้อนบ้านตาดเนี่ยไปแอบอยู่ตรงด้านหน้าโรงน้ำร้อนไปแอบ บังตัวกลางคืนนะไม่ใช่กลางวันแบบนี้ ประมาณทุ่มกว่าๆมันมืดแล้ว ปรากฏว่าแอบตรงไหนก็ช่างหลวงตาท่านจะเดินไปตรงนั้นแหละ เดินมาหลบเสาเท่านั้น <laughs> เสานี้กับอย่างนี้เนี่ยห่างกันแค่ไม่ถึงวานะท่านจะทำท่าเดินมาจะมาเฉียดถ้าออกมานิดเดียวก็เจอกันเนี่ยคราวนี้เราก็เลยต้องไปแอบที่ใหม่วันต่อไปไปแอบตรงนี้ด้านหลังเราน้ำร้อนเหมือนกันตรงนี้ท่านก็ทำท่าเดินมาเฉียดตรงนี้ห่างกันไม่ถึงวาไปแอบทางโน้นอีกทำอย่างนี้ไม่รู้กี่ครั้งว่างั้นอ่ะจะว่าท่านรู้ไหมเห็นไหมอ่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่สงสัยเลยที่ท่านบอกว่าท่านไปแอบฟังหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นท่านสวดบทไหนนะ สวดมนต์สวดเป็นชั่วโมงชั่วโมงหลวงตาเราเนี่ยตอนอยู่หนองผือนาในท่านแอบเข้าไปฟังหลวงปู่มั่นพอเข้าไปที่ไรเสียงจากที่สวดดังๆเงียบเงียบเบาลงเบาลงเบาลงจนกระทั่งแทบไม่ได้ยินว่างั้นแต่เอ๊ะพอถอยออกไปก็เริ่มดังพอเข้าไปใกล้ก็เบาว่าอ้าว อย่างเงี้ยแสดงว่าหลวงปู่มั่นรู้หมดนี่ว่าเรากำลังทำอะไรวะแต่โอ้ยตายกูนั่นก็หมายนี่หลวงตาว่าท่านก็เพ่นเลยนั่นแหละนี่ครูบาอาจารย์ระดับนี้เห็นไหมนี่เพราะนั้นไม่สงสัยเลย สิ่งที่ท่านได้ทำ อย่างนี้มาเพราะท่านต้องการให้เราเห็นว่า เองอยู่อะไรทำอะไรรู้เรารู้เรารู้เพราะฉะนั้น นี่แหละ ที่มาเนี่ยถูกต้องแล้วแหละที่มาที่จะมาฟังอะไรเพราะนั้นเลยพยายามมาช่วงนั้นมาเกือบทุกคืนมาจนกระทั่งกลางวันก็ต้องมาคราวนี้กลางวันมาเพื่อมาถอดกัณฑ์เทศเพราะท่านเทศมาปุ๊บกัณฑ์เทศเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ้านกับเมืองอย่างใหญ่หลวงเลย ถอดกัณฑ์เทศปุ๊บส่งให้หนังสือพิมพ์เลยมีคอลัมนิสต์เขามานั่งอยู่เลยนะ แกะเดี๋ยวนี้เขามานั่งเฝ้าหน้ากุฏิเลยกุฏิอาจารย์น้อยอ่ะกุฏิอาจารย์ สมล่าสุดพออาจารย์น้อยออกอาจารย์สมก็อยู่กุฏินี้ แกะปุ๊บส่งให้คอลัมนิสต์ออกหนังสือพิมพ์ทันทีหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าสองอย่างนี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับลองคิดดูแล้วกันเนี่ยได้ถอดกัณฑ์เทศในช่วงนั้นแหละช่วงที่หลบตรงไหนก็มายืนอยู่ใกล้ๆมายืนอยู่ใกล้ๆจะว่าไงเพราะนั้นท่านออกมาเป็นผู้นำช่วยชาติบ้านเมืองด้วยความรู้ไหม เห็นไหมเราสงสัยไหมเราอยู่กับท่านไม่มีอะไรสงสัยเลยนะด้วยเหตุนี้เอาละวันนี้ก็เลยถือโอกาสเล่าบ้างเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี่ตั้งแต่ อยู่กับหลวงปู่แบนมานี่การที่จะได้มาบวชกันอย่างนี้ไม่ได้ว่าอยู่ๆคิดเอาเองเอ่ยเองไม่ใช่มีกำลังใจจากครูบาอาจารย์ที่ท่านได้เมตตา เนี่ยเพราะฉะนั้นมาอยู่ที่นี่จึงไม่ได้ลืมแม้มาอยู่เดี๋ยวนี้หลวงตาท่านไม่อยู่แล้วเราก็ไม่ได้ลืมเพราะนั้นเลยพยายามเอาข้อปฏิบัติที่หลวงตาท่านได้ทำต่างๆเอามาปฏิบัติในวัดของเราให้พระได้พระ อะไรเณรที่เกี่ยวข้องกับวัดเราจะได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นแล้วก็ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติเนี่ยท่านที่ปรารถนามรรคผลนิพพาน ก็จะได้เป็นไปได้ที่จะเป็นไปได้ก็เพราะหลวงตาท่านเป็นสักขีพยานแล้วพูดอย่างยันเลยยันเต็มร้อยเลยทำตามนี้ต้องเกิดมรรคเกิดผลอย่าง 100% เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้พูดอะไรมาจึงพยายามเอามาทบทวน เนี่ยให้ พระ รุ่นลูกรุ่นหลานอนุชนรุ่นถัดไปจะได้มีโอกาสได้เรียนรู้ได้เอามาประพฤติปฏิบัตินะตัวเราเองก็ได้ทบทวนไปด้วยในตัวเอาละวันนี้สมควรแก่เวลานะ
รับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชั ตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ปารัง
อัคโตเว
ปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตังอาเกบุตเทปัสสนานังดากินเยอนุตเร อาเคธัมเมปัสสนานังวิราภูปัสสเมสุเข อาเกสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตเร อากาสมิงดานังดานตังอาคังปุญญังภวัตติอาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมสมาหิโต เทวภูโตมนุสโสวา อากาปโตปโมจติเต
ภวะ
ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต